ไม่แล้วเราจะไปฟื้นคืนชีพไดโนเสาร์ทำไมพี่เต้
เพราะว่าประชาชนจำนวนมากอยากเลี้ยงไดโนเสาร์ที่บ้าน
ประชาชนจำนวนมาก อยากเลี้ยงไดโนเสาร์ที่บ้าน
ใช่ ใช่แต่เขาบอกว่าต้องฟัน
พี่ไปสำรวจที่ไหนมา
ก็
ทำนโยบายตายแล้วฟื้นอ้าววันวันวิเคราะห์หน่อยเป็นไปได้ไหมลูก
ตามหลักชีววิทยา ถ้าสมองขาดออกซิเจนไปแล้วฟื้นขึ้นมามันจะกลายเป็นซอมบี้ไล่กัดคนแทนหรือเปล่าคะ
เวทมนต์พวกนี้ความจริงแล้วเนี่ยไอ้คำว่าตายแล้วฟื้นเนี่ยมีให้เห็นอยู่ในทีวีถูกปะ
ฮะ
ก็อยู่ดีก็ฟื้นมาแล้วก็กลับมาว่า เราไปอยู่อีกชาติหนึ่งปลายปีนี้ผมจะนำเข้า รถยนต์มอเตอร์ไซค์ที่บินได้แล้วนะ ปลายปีนี้ ภายใน3 ปีเนี่ยประเทศไทยจะไม่มีรถยนต์วิ่งบนถนนละ
ฮะ
จะบินได้หมดละ
3 ปีเองเหรอ
3 ปีเพราะว่าถนนเนี่ยมันวิ่งได้แค่ชั้นเดียวแต่ถ้ามีรถบินได้มันบินได้หลายชั้นก็แก้รถติดแล้วก็ไม่ต้องมี PM 0.5 ด้วยไอ้ 2.5 ด้วยไง
2.5อ๋อ
คือจะบอกว่าคือเขาอาจจะมองว่าเราผมบ้าหรือยังไงก็ตามเนี่ย
โกรธไหมเวลาคนมาบอก
ไม่โกรธไม่โกรธจะว่าอะไรก็ได้จะว่าบ้าปัญญาอ่อนอะไรก็ได้
อ่า
วันนี้มันยังไม่ได้ลงคะแนน
ฮะ
มันเหมือนจะเป็นพูดเล่นๆ
อ่า
แต่เมื่อลงคะแนนเมื่อไหร่ผมมีอำนาจเมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างคือความจริงทั้งหมด